จากหลายหน่วยที่เกี่ยวข้อง นะครับโดยเฉพาะทางกทมซึ่งเป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ทำให้เรามีทางอาสาสมัครมีทางด้าน นะครับ มีเทศกิจนะครับ ตำรวจท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นภารกิจโดยตรงยังมีตำรวจนครบาลนะครับอีกสองสองโรงพัก นะครับก็อยากจะเรียนท่านว่า รายได้จากการท่องเที่ยวนั้นเป็นรายได้ที่สำคัญ ผมเองเป็นรัฐมนตรีนะครับที่ดูแลด้านนี้ รัฐบาลมอบมอบหมายให้พวกเราเนี่ยช่วยกัน นะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อให้ได้เงิน สามจุดห้า ล้านล้าน และอยากจะให้คน ทั้งโลกมาเที่ยวบ้านเราใน สามจุดหกเจ็ด ล้านเป็นเรื่องใหญ่ แต่วันนี้วันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่เราได้ประชาสัมพันธ์กระทุ้ง แต่สิ่งหนึ่งก็คือจะทำอย่างไรนะครับเมื่อเข้ามาเยอะๆแล้วเนี่ยครับการอำนวยความสะดวกและผมก็เรียนว่าเราได้เตรียมอะไร ไว้หลายอย่างมากมาย นะครับ เมื่อกี้ก็ไปดูที่จอดรถตุ๊กๆรถตุ๊กๆมีรถสุขา รู้สึกค่อนข้างใหม่นะครับไปลองใช้ดูแล้วสะดวก นะครับนอกจากนั้นก็ รถแท็กซี่ยี่สิบคันนะครับรถสามล้อ เต็นท์ อำนวยการร่วมตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ดูที่ที่เกี่ยวข้อง เมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆก็จะได้แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับ มีเสียงตามสายตลอดแนวถนนเยาวราชเป็นทั้งภาษาไทยภาษาจีนและก็ภาษาอังกฤษ นะครับจอดรถแท็กซี่สามล้อบริเวณแยกราชวงศ์นะครับนอกจากนั้นเราก็ขยายทางข้ามที่มีขนาดใหญ่ขึ้นติดสัญญาณไฟเพื่ออำนวยความสะดวกรวมทั้งแสงสว่างต่างๆมากมาย นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราในฐานะที่เป็นเจ้าของบ้านช่วยกันคิดช่วยกันทำ นะครับผมก็ถือโอกาสนี้ขอบพระคุณ นะครับพี่น้องที่มานั้นส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศ นะครับ ก็ขอให้พวกเราช่วยกัน ดูแลในเรื่องการอำนวยความสะดวกการต้อนรับ และก็รักษาความปลอดภัย อย่าให้มีเหตุอะไรเกิดขึ้น เด็ดขาดนะครับถ้ามีแล้วจะสะเทือนแก้ไปอีกหลายวันถึงจะแก้ได้จะต้องให้เกิดเลยนะครับพี่น้องตำรวจเราทั้งตำรวจท่องเที่ยวเราตำรวจนครบาลนะครับเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนทุกฝ่ายนะครับให้คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญ นะครับก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณนะครับเรากำลังทำงานให้กับรัฐบาลเราเราทำงานเพื่อเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับ นะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับและขอให้ พวกเราทุกคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจะทำงานเพื่อส่วนรวมแล้วขอให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี นะครับทุกท่านขอให้ทุกท่านมีครอบครัวที่อบอุ่นและเป็นสุขครับ
นะครับ ว่า ต่างชาติต่างตามนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ ทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬานะครับวัชระนะครับ กำลังนะครับ พบปะพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าย่านเยาวราชนะครับ ก็ ตั้งแต่ที่ลิซ่า มาทำนะครับมาทำ เที่ยวนะครับทำให้เยาวราชของเรานะครับก็เริ่มกลับคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับคึกคักขึ้นมาครั้งใหญ่ นะครับเพราะว่าการเที่ยวนะครับรัฐบาลนะครับ
รัฐมนตรีมาทักทายแม่ค้า
ที่ เน้นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะครับโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวนะครับตอนนี้นะครับ
เขารัก
ก็ถือว่าซอฟต์พาวเวอร์ทำงานเต็มที่เลยนะครับ
ซอฟต์พาวเวอร์
ขณะนี้ท่านคณะ
ตามกระแส
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬานะครับที่พบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนในบริเวณพ่อค้าแม่ค้าย่านเยาวราชนะครับ
ช่วงนี้นะครับ
ก็
ถนนเยาวราชในค่ำคืนวันนี้นะครับ เต็มไปด้วย ประชาชน ทั้งชาว
อามีครับเชิญครับ
ไทยชาวต่างประเทศนะครับ
วันนี้ท่านเข้าไปตรวจถึงในครับ
จุดนี้เป็นจุดที่ลิซ่า
พอดี ไปดูห้องน้ำ
มาสร้างผลงานไว้นะครับเยาวราช
ท่านจะไปดูห้องน้ำนะครับนะครับเพราะว่าห้องน้ำห้องท่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับในย่านนี้ ตอนนี้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ว่า
ต่างชาติให้ความสนใจเยาวราชเป็นจำนวนมาก
ไฟ ถนนเยาวราชเราไม่มีห้องน้ำสาธารณะนะครับนะก็กทมก็ได้นำรถสุขามานะครับมาจอดไว้บริการพวกพี่น้องประชาชนนะครับก็ใครประสงค์นะครับถ้าไหว ต้องเดินพอสมควรนะครับต้องเดินพอสมควรก็ขออนุญาตเดินท่านมองมองไปย้อนไปนะครับเห็นแบงก์กรุงศรีนะครับรถห้องน้ำจอดอยู่บริเวณนั้นเลยโอ้ แล้วก็มี นะครับโบชัวนะครับแนะนำโดยท่านแค่สแกน คิว อาร์ Code โอ้ จุดจอดแท็กซี่ห้องน้ำ อยู่ตรงไหนจะรู้หมดเลยแค่เพียงแค่เราสแกน คิว อาร์ Code เท่านั้นนะครับ
มีสแกนคิว
เพียงแค่ท่านสแกน
อาร์ Code
คิว อาร์ Code เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ประชาสัมพันธ์นะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับ Toilet นะครับ ท่านจะพบกับเป็นข้างในข้างใน คิว อาร์ code เป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมโอ้มีมีครบเลยสามภาษาเหมือนที่ท่านว่ามีทั้งภาษาจีนภาษาไทยภาษาอังกฤษโอ้โหแน่นอนครับแน่นอนนะครับ ก็นะครับโบชัวอันนี้นะครับก็เชิญชวนแจกนักท่องเที่ยว ให้ให้ท่านทราบว่านะครับห้องน้ำอยู่ตรงไหนนะครับ นะครับ